ขณะนี้ขบวนรถกำลังนำท่านเข้าสู่สถานีอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสถานีปลายทางแล้วนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ
น้องขอบคุณนะคะ
Thank you.
อุบลราชธานี ตำกล้วยอุบลจ้า
มีบักม่วงเปรี้ยวมันเอาบ่ครับ
มีพริกกับกล้วยแค่นั้นเหรอ
อืม มีมะเขือ
ใส่มะเขือ
มะนาวด้วย
สูตรตำกล้วยค่ะ
เนี่ย
ร้านหน้าดับเพลิง ใส่มะเขือเหลือง
งามครับใส่มะเขือ มะเขือคืน
มะเขือขื่น
เขือคืน
มะเขือขื่นหมายถึงมะเขือที่มันสุกนะ เกือบ
อืม
สุกเข้ม
อืม โอเค
ใส่มะเขือเยอะมาก โอ้ใส่มะเขือเยอะมาก
เขือ น่ะ
ใส่แบบ
ก็ใส่มะนาว ตำกล้วยจ้า
เหมือนมันจะเป็นทรงรสจัดใช่ไหม
ใช่
ดูใส่บักม่วงครับไอ้บักโอ้
ใส่แบบ
ยเปรี้ยว
เปรี้ยวไปเลย
เผ็ดเปรี้ยว
แมน
นัว
เปรี้ยวนัว เต็มสูตร
ทำไมเรากินไม่ได้เหมือนเขาวะ กินเผ็ดไม่ถูก
กินเผ็ดไม่เป็น
กินเผ็ด
อืม
บ่แม่นบ่เป็นมันกินไม่ได้
เหมือนกันค่ะกินเผ็ดไม่ได้เหมือนกัน
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก วนล่ะ
โอ้
โอ
มัน้จะไม่เค็มบ่
ย มันสิบ่ไตถามหากูจะบอก
เพราะว่ามันมีนิดเดียวเอง
อืมไม่เค็มครับ
นี่
อืม
เพราะว่าตำ
รสมันจัดใช่ไหมมัน
อืม ให้มันเออ
มาหลายครกแล้ว
รสมันจัดจ้าน
ใช่ครับรสมันจัดจ้าน
หรอหมายว่า บ่เผ็ดรสจัดจ้าน
เออ แล้วมันก็อร่อยด้วย
อุ้ย
อืม
มันกินบ่ได้
อืม
ว้าย
กินมาได้วะปู
เผ็ด
อืม
กินเผ็ดไม่ค่อยเป็นไง
แล้วซื้อไปให้ใครคะเนี่ย
อืม
เออมีของหนูนะ
อืม
อ๋อเหรอของ
เพิ่นสั่งไว้ครับ
เขาสั่ง
อ๋อสั่งไว้
โอ้ยกินบ่ได้ กูหนาน้ำลายโซยหมวก
เดี๋ยวพ่อค้าเทสก่อน
อือประเดี๋ยวจ้าไปจวดบอกไง
มันบ่ทันดึก
ป๋ายังเสียดเดือดเลย
อืม
หลังตา
เติมอีก
อร่อย
เติมหวานอีกนิดนึง
อุ้ย ตามเองต้องให้ลูกค้าชมคำนี่ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยแล้วคุณกินเผ็ดใจ
เป็นครกแรกที่อร่อยมาก
โอ้ย
อืม อืม
โอ้น่ากินมาก
เรื่องน้ำลายสอจะกินบ่ได้เลย
ใครอยากกินนะคะร้านนี้
เรียบร้อย มา
อร่อย
มาเลยครับหน้าดับ
เนี่ยหน้าน้องเขาอ่ะ อยู่หน้าดับเพลิง
เห็นไหม
ดับเพลิงอุบล
แต่ค่าโฆษณาแล้วบ่โฆษณา
มาเลยค่ะกล้วยเนี่ย
โฆษณาเข้า
พี่
เอ๊ะ เมื่อกี้ก็ช่วย
ตำกล้วยร้านดับ
เดี๋ยวขาย
โฆษณา
เพลิง
เดี๋ยวบริยายไปจุดอื่นดอกจุด
อืม
จุดนี่ล่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงเช้านะคะ
ไม่ได้ใหญ่นะ อืม
มาเด้อ
ครับ
โอ้ย น้ำลายไหลค่ะ
สอนน้ำลาย
แต่ไม่ใช่ของเรา เรากินไม่ได้ค่ะ ส้มตำกินไม่ได้เลยตอนท้องเสีย
โอ้
โอ้หน้าตา
หาบาท
ที่ชิดบอก
แมนครับ40 บาท
โอ้
40 บาท
ราคาไม่แรงนะครับ
ราคาไม่แรง
เบา
พ่อค้าก็ไม่แรงค่ะ เบาๆ พ่อค้าบอก
ๆอะไรครับนึ่งน่องลาย
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
เราเจอร้านอร่อยค่ะตำกล้วยอยู่หน้า ดับเพลิงอุบลนะคะ เนี่ยมีตำกล้วยตำกระท้อนตำมะม่วง มีสารพัดตำนะคะ
ผลไม้หรอไป
เดี๋ยวพาไปดูร้านตอนเขาตำกล้วยนะคะ แซ่บเห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะ ตามไปเลยค่ะ หน้าตาพ่อค้า
ทัวอะไรเนี่ยโอ้ห้อยทัว
หน้าตาพ่อค้านะคะ
เฮ้ย
ครับผม
สุดยอด
บอกเพิ่นกินบ่ได้กับโฆษณาอิหยังก็จัก
ค่ะ
มีตำกล้วยตำกระท้อนครับช่วงนี้แล้วก็ตำผลไม้รวมครับ
ตำผลไม้
ตำมะม่วง
โอ้นี่ไง
รวม
ใช่ครับ
เปรี้ยวหวาน
กระท้อน
ตำกระท้อนตำผลไม้รวมก็มีครับ
ตำผลไม้รวมก็มี
ใช่ครับ
โอ้โหหน้าตาพ่อค้านะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าตำส้มตำน่ากิน
ครับผม
หวานเรียงงาหวาน
<laughs>
ส่งไอ้
หวาน
หน้าโหด
หน้าโหดนะ
แต่โหมดโอ้โหแซ่บค่ะหน้าโหดแต่โหมดแซ่บนะคะร้านนี้
เออ
<laughs> พาสามีมาทำบุญ ไหว้พระนะคะ วัดมหา วนารามพระอารามหลวงจังหวัดอุบลนะคะ ใครมาอุบลต้องมาไหว้พระวัดนี้นะจ๊ะ ทุกคน ประมาณนี้จ้ะ สวยงามมากก็จะสร้างเสร็จนะคะใช้เวลานานมาก นี้มาไหว้พระวัดหนองบัว ที่สองค่ะวันเกิดค่ะ สวยงามต้นนั้นกำลังแกะสลักนะคะ เทียน ไปไหว้พระกันค่ะ วัดหนองบัวนี่อยู่ใจกลางเมืองอุบลเลยนะคะใครมาเที่ยวก็ เดินทางสะดวกค่ะ เข้ามาข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ปริมาณนี้จ้า ประมาณนี้จ้า สวยงาม เจดีย์อยู่ข้างในนะคะเจดีย์ในหุ้มเจดีย์นอกอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้จ้า วัดหนองบัวนะคะ วัดหนองบัวเดี๋ยวพาไปดูเขาก็ทำเทียนนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังเข้าพรรษาจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูกำลังแกะสลักเลยน่าจะเป็น แบบแกะสลักขนาดใหญ่นะจ๊ะ เทียนมีหลายประเภทนะจ๊ะ นี่ มีงูแบบพญานาคด้วยนะคะ สวยงาม ดูค่ะ วัดพระธาตุหนองบัว ได้เงินทำเทียน 267,000 บาทเป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่จริงด้วยค่ะกำลังทำอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะป้าจุ๋งจิ๋งก็พาเดินเข้ามาดูนะคะก็
กำลังทำอยู่
ทำวิธีแกะสลักเทียนเข้าพรรษานะคะ ค่ะก็มาเดินดู อันนี้แค่วัดเดียวนะคะ วัดหนองบัว แล้วก็เราก็โชคดีมากนะคะมาเจอคนแกะสลัก
เจอคนแกะสลักด้วย
ต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนที่เป็นต้นเทียนหลักนะคะ
พี่แกะสลักมากี่ปีแล้วคะ
นี่ค่ะ คุณพี่เรียกคุณพี่ก็แล้วกันนะคะ
คะ กี่ปีคะ
<chuckles> แบบ
40 ปี
ถามว่าแบบแกะมานานหรือยังบอกแกะมานานแล้วนะคะ
ดูฝีมือ ครั้งแรกที่เจอคนแกะสลักเทียน
แล้วก็มีลูกศิษย์ไหมมีจ้ะมีลูกศิษย์นะคะ
ชื่ออะไรคะ
แต่ว่าคนแกะนี้เริ่มหายไปแล้วนะคะ
สุวัฒน์เหรอคะ สุวัฒน์สุทธิประภา
ก็มันเป็น
สุดยอดมากดูดิ
อะไรที่อยากให้ดูว่าเวลาจะแกะสลักต้นเทียนค่ะไม่ใช่แกะง่ายๆนะคะ
หาคนแก่แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ยากมากแล้วเดี๋ยวนี้
แกะยากมากดูความละเอียดดูความปราณีตนะคะกว่าจะได้จุดหนึ่งอันหนึ่ง
มีคนสืบทอดไหมคะ มี <laughs> มีคนสืบทอดไหมถามว่ามีอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
แล้วใช้เวลาในการทำว่าไม่ใช่ทำแป๊บเดียวนะคะ ทุนก็เยอะมากเมื่อกี้เห็นทุนใช่ไหมคะ
60 ปลายแล้วนะคะดูฝีมืออุ้ยอุ้ย
ในการแกะสลักเทียนเข้าพรรษาดูสิคะกว่าจะได้ไม่ใช่แค่วันเดียวนะคะทำ
ดูฝีมือแก ดูความละเอียด นี่ยังแบบ
เป็นเดือนๆนะคะกว่าจะแกะเสร็จ
ไม่เรียบร้อยนะเนี่ย
อันนี้แค่จุดเดียวนะคะ
ดูหน้าตาคนแก่นะ
เป็นการรวมพลังของคน
มาทุกทีเจอแต่เทียนเสร็จแล้ว
ที่ศรัทธานะคะในพระพุทธศาสนามาแกะเทียนช่วงเข้าพรรษา
ครั้งแรก ยอด
เห็นไหมคะเนี่ย
ดูค่ะ
โอ้โหต้นใหญ่มากนะคะอันนี้
สุดยอดมาก
รายละเอียดนอกเหนือจากเทียนหลักนะคะ ดูรายละเอียดสิคะแบบ โอ้โหยากมากเลยนะคะที่จะได้เทียนแบบนี้นะคะสวยมากอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะที่ดูช่องป้าจุงจิงนะคะให้เข้ามา ถ้าใครว่างนะคะไปดูแห่เทียนเข้าพรรษาเพราะว่าเป็นการทำที่แบบทุกคนตั้งใจวัดแต่ละวัดทำนี้แบบเป็นการรวมพลังกันในการทำนะคะไม่ใช่ง่ายๆและที่สำคัญเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเห็นบรรยากาศไหมคะ โอ้โหอ่ะตัดมาที่วันเกิดแฟนนะคะ วันนี้พอดีวันเกิดแฟนนานาก็เซอร์ไพรส์ร้องเพลง Happy Birthday นะคะ
ร่ำรวยเฮงเฮงเฮงเอามาปากนี่